ผมมันก็กิน
โอ้ งามโชคกินหญ้าดังต๊อกเลย คุณพ่อนั่งเฝ้าเลยนะคะ เฝ้าลูกชายกับแม่วาดคุณพ่อบอกว่าแม่วาดตกมันนะเมื่อคืน
มันครับ
เป็นอะไรตกมัน
มัน ถึกหญ้าอ่อนละวะ
เออถึงหญ้าอ่อนแล้วก็ตกมันเลย
หญ้าตามป้ายสินะ พาลูกเล่นหนีเนาะ วิ่งเลยครับวิ่งตรงนู้นพอดีติดโซ่ไว้อย่างนั้นเสร็จเลยผมไปตาม
เอางามโชคมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วมุดไปไหน ไปไหนนั่นน่ะ เอาไม่วาดไม่วาด ไม่วาดรอแล้วรอผลไม้แล้ว ไม่วาดมาแล้วไม่วาดแล้วโอ้เอาไม่วาดรออยู่นะคะ งามโชคก็มุดไปแล้วมุดไปแล้วไปนู่นแล้วงามโชคไปนู่นแล้ว ไปกินหญ้าอยู่คนเดียวอยู่ฝั่งนู้นแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> เห็นแต่ตูด เห็นแต่ตูดไปแล้ว นู่น โอ้ ดูเสียงไม่วาดกินหญ้าดังมากเลย เหมือนช้างป่าหลุดมาเลยนะไม่วาดนะ <laughs> นี่มารอแล้วนะครับ
กลางคืนนะไลฟ์ให้ FC ได้ดูเนาะพูดคุยกับเขา
เขาทำอะไรงามโชค
ฮ่าฮ่าฮ่างามโชคเป็นช้างน้อยตลก <laughs> บักลาสู้ๆขอบคุณครับงามโชคไม่กลัววัวหรือครับไม่นะครับ วัวที่ไหนจะกลัวขนาด10 ล้อพ่วงยังไม่กลัวเลย ผมกำลังเคยเห็นนี่เลยครับสั่งเลนตำรถ6 โลดำโอ้ยผมเลยถ่ายคลิปให้เบิ่งนั่น
เขาไม่กลัวหรอกงามโชคไม่เคยกลัวรถ
ผมกำลังเคยเห็นเลยนะเนี่ยสร้างว่า
อย่างนั้นจะกระโดดขึ้นรถบนเนาะล่ะ
ใครไม่กลัวไม่ว่าหรอกนะ เนาะไม่กลัวไม่ว่าหรอกอันนี้วิ่งชนรถเขาเลยวิ่งชนเลยดูขาที่นั่น ขาว่ะท่านผู้ชม เบิ่งขาคุยหาง
สบายเกินใช่ไหม
ขาคุยหาง
งามโชคสบายเกิน งามโชคชอบธรรมชาติแบบนี้นะคะนี่
สังเกตดูขาดูขาดูขา
บรรยากาศ
โอ้ย
แบบนี้นะคะ มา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 กินหญ้าทางนี้เร็ว
ถึงว่าจะไม่มีแบบร่มให้บัง แดดเหมือนโรงช้างแต่ว่า มันได้บรรยากาศนะครับเหมือนต้นไม้ใช่ไหมครับ ต้นไม้ถ้าไม่มีแดดนี่มันจะไม่โตดิ อันนี้มันต้องแบบโดนแดดโดนลมบ้างอะไรเงี้ย เนาะทีนี้เวลาฝนตกเราก็ค่อย เอาเข้าบ้านเนาะที่แบบ กลัวแบบตกหนักๆแล้วก็พาเขาไปอยู่ในร่ม ที่โรงช้างที่บ้านครับยังให้เขาเปียกนานเนาะกลัวเป็นหวัด <laughs> แต่ถ้าบรรยากาศแบบนี้โอ้ย น่าจะสดชื่นแล้วก็แข็งแรงนะ ให้ดูขาให้ดูขาขาคุยห่าง
วาด
ควายห้างนะพี่น้องควายห้าง เอาใช้แล้วบริคอมเมนต์
ไม่วาด
สวัสดี
ถอยวาดถอย
งามโชคอารมณ์ดีแต่เช้าเลยโชคอารมณ์ดีแต่เช้านะครับไม่ใช่ห่วงกินของหวาน
ถอยถอยถอย
<laughs> ผมว่าอย่างนั้นเลยพี่พัด อะไรน่าจะห่วงกินของหวาน ไอลาเอ็กโลครับลาเอ็กโล ปล่อยห้างเนาะปล่อยห้าง เดี๋ยว ผมจะปล่อยสัญญาณ เมื่อวานก่อนที่
โอ้ยจะไปถูทำไมวะ
ได้
<laughs> ถูแล้ว
ที่ผมไปไม่ทันฝูงวัวน่ะ
ป้าป้า
เจ้าของ
โอ้
วัวน่ะกลัวช้าง
พี่เสียตีโอ้โอ้โอ้
ของวัวกลัวช้างวิ่งไล่วัววัวก็วิ่งอะไรก็ไปวัวดีควานหนุ่มวิ่งไม่ทันครับไม่งั้นติดเลยครับผมข้ามน้ำแน่ๆครับ
โอ้ยกินแล้วก็อึฉี่ด้วย
นี่ผมจะ ปล่อย สัญญาณหนังสั้นของผมแล้ว อย่าลืมเข้าไปดูเด้อพี่น้องเด้อกำลังสิปล่อยครับนี่ปล่อยเช้าๆเลยแหละให้ได้ดูกันเช้าๆครับ
ไม่วาดไม่วาดไม่วาด
ตอนนี้ 95,300 ซับแล้วพี่น้อง ขอบคุณ FC มากๆนะครับ 95,300 คนครับผม ขอบคุณที่กด Subscribe นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็
ไม่วาดก็เหยียบเนาะลูกก็เก็บกิน
คอมเมนต์กำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆอย่างเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา
วาดถอยวาดถอย เออ
พายโอเล่ครับ
ดูทางขานะทางขา
โอเล่ FC Thailand ครับ
ดูทางขา
บักลา Family ครับผม
โอ้
แม่ก็แม่วาสนาครับ FC Thailand ครับ
ดูเด็กน้อยกินหญ้า เด็กน้อยในป่ายูคามาหาเห็ดบ่นี่ ฮะ
กินหญ้าอยู่เขากินหญ้าอยู่
เออเออ
กินหญ้าอยู่เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ
เอากินไปลูกกินไป
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ กินหญ้าอยู่
ไม่วาดเหยียบเด้อล่ะก็กินตามหลัง
เจ้าเฮ็ดยังนั่น อันนี้ story FC Thailand อะไร story เป็นเรื่องเล่าของครอบครัวควานช้างที่ บ้านของเราทำอะไรกันอยู่เนาะกิจวัตร
อะไรลูกดูแม่วาด
ประจำวันเนาะ ช่องของบักลาก็จะเป็นแบบ
แม่วาด
กิจกรรมครับการทำกับ่ข้าว
นี สายตาแม่วาดนะคะ
กิจกรรมประจำ วันทุกๆวันเขาทำอะไรกันบ้าง
ไหนงามโชคล่ะ
นี่ดีนี่ดี
โอ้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 มดอันนี้มันกัด
นี่อย่าไปถูอันต้นนั่นเขาหักอีกแล้ว
เอางามโชค
มาดิเบิ้งมาดิเบิ้งมาดิเบิ้ง ไม่ไก่เบิ้งอ่ะ เคยเห็นผีเหรอถึงกลัวแน่มาดิ
ใครนี่ใครนี่สายตาใครนี่
อันนี้แม่ชีหรือน้องชายแม่ชีครับนี่
น่าจะน้องชาย
ผมแม่ชีให้คอมเมนต์มา
นี่ดูสายตาใคร
เบิ้ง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 พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งสิจูบแก้มคนแล้วเด้อนี่ จูบแก้มก่อน
อยากจุบอยากจุบ FC ผ่าน
จูบแก้ม FC ก่อนจุบ <laughs> อ้าว
งามโชคขอจุบหน่อย
จูบแก้ม FC ก่อนจุบโอ้ยหูดังไงเธอจุบทีเดียวดิสะเทือนฮอดอันทั่วโลกเลยนี่จุบ <laughs> หอมแก้ม FC ก่อน โอ้ย81คนครับตอนนี้ โอ้ยดีใจหลาย
ถอยหนูถอย
คันไม่เป็นไร
ดูนะคะ
ให้แทงไปให้แทงไปเพราะว่าเขาคันอย่างนี้แหละเป็นธรรมชาติของเขา
ดู
สอบถามกับนาแล้ว ใจเย็นๆเขาบอกมึงใจเย็นๆเขาบอกมึงใจเย็นๆ
<laughs>
มันสิง่ายหรือขนาดกันให้มึงเบิ่งก่อนเขาว่าสิ
โอ้ย
ผมก็อยากได้ง่าเนาะ เขาว่า
อีหยังกะฮักมืดหลาเนาะนาย
บ่เป็นบ่ไอ้ฮักบ่ฮักจังไดเนาะก็ลูกเจ้าของแต่ว่า นาบอก
อนุมาทางนี้ลูก
ใจเย็นๆครับ
มาทางนี้
เคยเห็นผีเลยทั้งตัวไม่เคยเห็นผีแต่เคยเห็นแสงครับอันพี่น้องผมเคยเห็นแสงเป็นแสงอ่ะเป็นแสง
มือไม่วาดนะคะ
ผมก็เลยกลัวครับมันผมเคยเห็นมันไม่เคยเห็นนะเป็นมันเป็นเหมือนวูบวาบเลย
ไปดู ตาแม่วาดนะคะเขาจะเป็นเชื้อรา
ไฟข้าง
เดี๋ยววาดเดี๋ยวถอย
หลายฝั่งเลยนะ ที่
นี่นะคะ
พี่พงษ์โอเล่ตกมันหรือชายน้อย
<laughs>
คุณพี่สุขุมใช่ครับผมโอเล่ตกมันแล้วครับผม โชว์แต่เช้าเลยงามโชค พี่พิมพ์นะครับ2419เลี้ยงแบบธรรมชาติดีแล้วค่ะจะได้แข็งแรง แบบวิถีโบราณครับคุณพี่ กิ่งทอง อ่านผิดอ่านถูกเด้อ ปล่อยแล้วครับปล่อยขี้
พี่กิ่ง
โอ้ยเนาะตัวนี้
ไหนไม่วาดอ้าปากสิ
พลายโอเล่เชือกไหนคะหญิงคนสวย พลายโอเล่ก็เชือกที่อยู่ในหน้าปกนะครับ อันนี้เป็น
นายพันแล้วนาย พันแล้ว
อันนี้เป็นเขาเรียก
เอาถอย ถอย
เป็นเมล็ดพันธุ์ของเขาครับ
ถอยอนุถอยไปตามพี่เสียลูกพันแล้วตัวนี้
อันนี้ไม่ใช่พลายโอเล่ครับ
ไป
อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ของเขาที่เขาเพาะปลูกไว้ครับ ก็รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย เป็นเวลา2 ปีครับ กว่าจะงอกออกมาครับ ตอนแรกก็งอกออกมาเป็นคล้ายๆกับถั่วงอกเลยครับ แต่ว่าหัวมันจะดำๆครับ มีขนด้วย
ขนหางน้องงามโชคนะคะ
นี่ ก็เลยกลายมาเป็นอันนี้เลยนี่
ไปกับพี่เสียเร็ว มันพันลูก
โอ้นี่ ที่จริงหญ้าเขาก็มีเยอะแยะนี่
มามามาลูกมามาหนู
ดูอ่ะคุณหนาตึ๊บเลยเบิ่งเบิ่งนั่นกินวัดนี่ กินลา
ดูไม่ว่าโทนหญ้ากินแล้วนะคะตอนนี้
มากินกินไปกินไป
เอาไปยืนกินกับแม่เลยลูก
ไปไหนมาคะควรน้อย
ไป
วันนี้หาเก็บเห็ดต้อยเก็บอะไร โชคะ บนนี้บ่มีอีหยังเก็บเลยครับ เห็ดบ่เกิดแล้ว วันนี้ทำกับข้าวที่ป่ากันเหรอ น่าจะไปกลับไปทำที่บ้านครับ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย แต่ว่า พาน้อย มีกบอยู่ตัวหนึ่งครับอาลาใส่เบ็ดได้กบครับ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายคลิป โอ้ยังไม่ได้ตัดคลิปให้ดูครับ น่าจะเย็นนี้ครับได้ดูเนาะ คลิปอาลาวิ่งลงไปจับเบ็ดในน้ำเลยครับ ลงไปมุดปุ๊บ อู้ ระทึกมากเลยครับระทึก ใช้เบ็ดปลาได้กบครับ <laughs> ผมกำลังเคยเห็นนี่แหละครับ โอ้มาอยู่ป่านี่มีความสุขนะครับ มีเรื่องราวให้ FC ได้ดูเลยครับพี่พัด เมื่อวานนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้กับงามโชคบักหลา Family ของเราด้วยนะคะ
อาลาก็วิ่ง หนีฮะห นีไปกับฝูงวัวครับโอ้ไปถ่ายบ่ท่าน
สวัสดีค่ะ